วันนี้เอาบทความจาก Scott Young ใน Mind Cafe นะฮะ ten best way to use ChatGPT นะครับ อันที่หนึ่งนะครับ ใช้เป็น personal tutor คือบางทีเนี่ย สมมุติว่าคุณอยากจะให้ ChatGPT อธิบายคอนเซปต์อะไรสักอย่างหนึ่งนะฮะที่มันยากๆมันจะอธิบายให้ง่ายขึ้นได้ ข้อที่สองครับ ฝึกภาษา อ่าเนื่องจากมันเป็น แอล แอล เอ็ม นะฮะมันเป็น language model ใช่ไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยมันเก่งภาษามากนะครับ ฝึกภาษาอังกฤษกับ ChatGPT เนี่ยดีมาก สมมุติคุณบอกว่าอยากจะฝึกเขียนภาษาสวยๆนะฮะ คุณก็ฝึกกับมันนี่แหละนะฮะว่าเอ้ยเนี่ยทำไงถึงจะภาษาสวยขึ้นนะครับ อันที่สามอันนี้ผมใช้บ่อยสุดๆเลยนะฮะคือให้มันสรุป text ที่ยาวๆนะครับ ChatGPT ไป plug in ใน YouTube ได้นะ สมมุติเป็นเป็น talk สี่สิบนาทีอะนะฮะสรุปหนึ่งทำให้มันเป็น text ก่อนแล้วให้มันสรุปให้เป็น สิบ ข้ออย่างเงี้ยนะฮะคุณก็มาใช้อะไรได้เยอะแยะเต็มไปหมดเลยนะครับ อีกอันนึงนะฮะเป็นการคล้ายๆกับว่าผมใช้อันนี้กับพวกไอ้นี่เยอะใช้กับพวก ไอ้ scientific paper เวลาอ่าน research แล้วไม่ได้ให้สรุปทีเดียวแต่ว่าถามคำถามในเชิง ในเชิงว่าคือบางทีเราไม่เข้าใจพอเราอ่านแล้วเราแบบเราไม่ get แต่ว่าไอ้วิธีนี้มันมาจากไหน เช่นเเขาตั้งสมมติฐานมันยังไงนะฮะหรือว่ากระบวนการการทดลองเป็นยังไงอะสมมตินะฮะสมมติคุณมี paper หนึ่งยาวเหยียดเลยโอเคอะคุณคุณเข้าใจคอนเซปต์รวมๆแต่ว่าคุณอยากรู้ว่าไอ้ methodology มันถูกเหรออย่างเงี้ยนะฮะใช้ ChatGPT ได้นะครับ อีกอันหนึ่งนะฮะคือการเขียน การ rewrite text ให้มันลึกขึ้น นะฮะหรือตื้นขึ้นก็ได้ทำได้หมดเลยนะครับ เอ่ออันที่หกนะครับ เอาไอ้ไอ้ที่มันยากๆศัพท์เทคนิคศัพท์ราชการภาษากฎหมายเนี่ยนะฮะ แล้วทำให้มันเป็นภาษามนุษย์ แบบเบสิก อันนี้ ChatGPT ทำดีมากๆจริงนะครับ ข้อที่เจ็ดครับทำ plan และ agenda ต่างๆ นานามากมาย ไม่ว่าคุณอยากจะทำ training นะฮะไม่ว่าคุณอยากจะทำสคริปต์เรื่องนู้นเรื่องนี้ให้ ChatGPT ช่วยได้นะครับ ข้อที่แปดนะฮะ เครื่องมือบางอย่างเนี่ยคุณไม่ค่อยได้ใช้แล้วก็ลืม เช่น คุณเคยเขียนสูตร Excel แล้วแบบ นึกไม่ออกแล้วว่าไอ้สูตรนี้คืออะไรนะคุณพยายามอธิบายว่า คุณอยากได้อะไรเดี๋ยวมันเขียนสูตรให้ นะฮะข้อที่เก้าให้มันเขียนเรื่องของเอ่อตั้งสมมติฐานการทดลอง ซึ่งปกติเดี๋ยวนี้เวลาเราเราคุย คือเนื่องจากตอนนี้ สมมติอย่างการทำงานหรือธุรกิจเนี่ยมันมันต้องมันต้องมีอะไรให้ทดลองตลอดอะหลายท่านอาจจะรู้สึกเหมือนผมไหมว่ามันมีเหมือน ของที่คุณต้องทดลองตลอด แต่คุณนึกสมมติฐานไม่ออกนึก กระบวนการการทดลองไม่ออก ถ้าภาษาเทคนิคคือคุณนึกระเบียบวิจัยไม่ออกนะฮะให้มันเขียนให้ได้นะครับ แล้วข้อสุดท้ายเนี่ยก็คือ สมมติคุณมีโน้ตอะไรก็ไม่รู้เต็มไปหมดเลยนะฮะเวลาคุณพิมพ์งานประชุมอะไรแบบนี้หรือว่าคุณหรือแม้แต่กระทั่งว่าคุณได้ มี meeting minute มายาวๆอย่างเงี้ยนะฮะแล้วให้มัน organize ให้ให้ organize เสร็จแล้วเอาไปทำอะไรต่ออาจจะไปสร้างเป็นการ์ดใน Asana หรือใน Trello เพื่อไปติดตามงานต่อเป็น task management เนี่ย ก็ใช้ได้เหมือนกันนะครับ อันเนี้ยใช้ได้ทุกอย่างทุกวันเลยนะฮะทีนี้ข้อควรระวังคืออะไรบ้างนะครับหนึ่งคุณต้อง fact check เสมอเพราะว่า ผมใช้คำว่ามันมันมั่วขึ้นมาบ่อยเลยดีกว่าใช้คำนี้นะฮะซึ่งอันนี้ก็ยังเป็นสิ่งที่ยังเป็นปัญหาอยู่นะครับในบทความนี้เขาเขียนแล้วผมเห็นด้วยนะเขาบอกว่าถ้าเทียบกับวิกิพีเดียวิกิพีเดียแม่นกว่าในเชิงของ fact นะ อืมซึ่งวิกิพีเดียก็ไม่ใช่ว่าไม่ผิดนะวิกิพีเดียก็มีผิดเหมือนกันนะฮะแต่อันเนี้ยค่อนข้างต้องต้องระวังนะครับ แล้วแม้แต่กระทั่งคุณถาม citation มันคือคุณไปถามว่ามัน refer มาจากอะไรเนี่ยบางทีมันก็มั่วเหมือนกันนะฮะ ข้อสุดท้ายคือเลข จริงๆ ChatGPT เก่งเลขมาก แต่บางทีมันก็ผิดเหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นคุณก็ต้อง fact check เรื่องนี้เหมือนกันดังนั้นเนี่ยจริงๆอ่ะผมคิดว่ามันใช้เป็นโครงได้แต่ว่าณวันนี้เนี่ยนะครับยังคงต้องช่วยมันเยอะอยู่เหมือนกันต้อง fact check เยอะแต่มันแต่มันมีประโยชน์มากมันมีประโยชน์มากนะฮะแล้วมันก็เก่งขึ้นเรื่อยๆแหละอย่างที่ผมบอกว่าปีหน้ามันก็เก่งกว่าปีนี้เยอะนะฮะของพวกนี้ใช้ได้เป็นประจำทุกวันนะครับแถมท้ายอีกอันหนึ่งใครต้องเขียนอีเมลยาวๆผมไม่ต้องอ่ะเพราะว่าผม ผมไม่ชอบเขียนอีเมลยาวแล้วแต่ว่ามันจะมีบางคนที่จำเป็นต้องใช้ต้องเขียนอีเมลยาวๆเนี่ยนะฮะใช้ ChatGPT เขียนช่วยเยอะคุณเอาแค่หัวข้อที่คุณต้องการจะพูดแล้วให้มันทำเป็นภาษาที่วิวิสมาลาขึ้นมาได้เนี่ย อันเนี้ยใช้ได้เยอะจริงนะครับ